สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สวัสดี FFC ที่รักทุกคนนะครับ วันนี้เดย์พามาดูนะครับผมนี่คือวิสาหกิจชุมชน พรุควนเคร็งนะครับ คือนี่คือเป็นบ้านเกิดของเดย์เองนะครับ คือและนี่ก็คือทุกอย่างด้านหลังนี้ก็คือที่ทุกคนเห็นนะฮะ ทุกคนเห็นก็คือนี่คือผลิตภัณฑ์จากต้นกระจูดนะครับผมเป็นต้นกระจูดเป็นพืช ที่ว่าอยู่ในพรุควนเคร็งของที่บ้านเกิดของเดย์เนี่ย แล้วก็หลังจากที่ว่าไปถอนมาไปหยิบอะไรมาเรียบร้อยแล้วเอามาจัดการคลุกตมตากแห้งเรียบร้อยแล้วก็จะเอามา ถักมาทอมาสานเป็นเสื่อแล้วก็เป็นผืนอย่างนี้นะฮะนี่มีแบบทั้งแบบเป็นผืนอย่างนี้นะครับผมนี่คือเป็นผืนอย่างนี้ทั่วไปคือนี่คือ basic เป็นผืน ไว้สำหรับปูนอนปูนั่ง ไปเที่ยวไปเขาเรียกว่าอะไรครับ ไปแคมปิ้งไปนั่งชายทะเล ไป นั่งเที่ยวน้ำตกได้หมดนะฮะสำหรับที่เสื่อเป็นผืน แต่นี่ที่เดย์ แนะนำทุกคนก็คือนี่ก็คือเป็นพวกผลิตภัณฑ์กระเป๋าต่างๆนะครับ กระเป๋าหิ้วกระเป๋าใส่ของสำหรับสุภาพสตรีนะฮะมีทั้งหมดมีแบบกระเป๋าคุณแม่บ้าน กระเป๋าสำหรับไปจ่ายตลาดร้านค้าต่างๆ นานาได้หมดฮะเป็นแบบผลิตภัณฑ์ธรรมชาติล้วนๆนะครับเป็นธรรมชาติล้วนๆเป็น เสื่อกระจูดแล้วก็ถักทอด้วย อูหิ้วนี่ก็เป็นหวายนะครับ ผมเป็นหวายนะฮะ มีหลายแบบหลายไซส์หลาย เยอะแยะมากมาย แบบ สำหรับวัยรุ่นก็มีนะฮะคิตตี้เห็นไหมครับคิตตี้เนี่ยสวยนะฮะ แต่มันแบบต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรครับ มีหัวใจแบบธรรมชาติ รักธรรมชาติจริง ๆ ชอบของที่มันเป็นแบบนี้จริง ๆ นะฮะถึงจะโอเค เพราะนี่มันเป็นแบบทั่วไปฮะนี่ทำเป็นลายแบบ นี่โชคดีปีฉลูนะฮะ อาจจะดูมืดสักนิดนึงต้องขอโทษขออภัยเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนะครับเพื่อจะให้ทุกคนเห็นชัดๆหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับผม ครับดูชัดๆนะครับ ผมนี่เป็นแบบนี้ฮะเป็นแบบสกรีนลงไปก็มีนะเป็นสกรีนลงไปเป็นลายต่างๆนะครับ มีแบบเฮงๆรวยๆโชคดีปีฉลูนะครับ แบบนี้นะครับ ผมนี่ อ่าฮะนี่สามารถสั่งได้นะครับ สั่งให้เขาทำแบบได้ ชอบสีนี้ลายนี้แต่ว่าอยากได้เป็นแบบโน้นแบบนี้แบบนั้นฮะสั่งที่นี่ก็ทำได้หมดนะครับ เป็นออเดอร์เป็น pre-order ได้หมด นี่ฮะ คือมีแบบหลายแบบมาก สวยๆแบบนี่ เป็นบุข้างในเป็นบุผ้าก็มีนะครับผมเป็นบุเป็นผ้าอย่างดีก็คือแบบทาลงชะแลกลงเลกเกอร์กันเชื้อลงเชื้อราไว้หมดแล้วนะครับ แล้วบางทีบางครั้งถ้าซื้อไปแล้วอยากจะให้มันแข็งแรงคงทนตามใจเราอีกก็สามารถไปพ่นชะแลกพ่นเลกเกอร์ได้อีกนะครับผมนี่คือมีหลายแบบสวยๆงามๆนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆนะครับ ให้ดูคร่าวๆแล้วเดี๋ยวมาได้โพสต์คลิปนี้ลงไปนะครับ ทุกคน เดี๋ยวก็จะมาไลฟ์สดนะฮะถ้ามีคนสนใจเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาไลฟ์สด แล้วก็ทุกคนสามารถF ทั้งหมดเนี้ยได้นะฮะเดี๋ยวเต้จะ เอาไปไลฟ์สดให้ทุกคนได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งนี้แบบที่เป็น อะไรครับเขาเรียกเหมือนเป็นกระจาดเป็นตะกร้าเป็นจลอม นะฮะเป็นของหิ้วธรรมดาก็แบบนี้ก็มี อันนี้เป็นกระเป๋าหิ้วสำหรับสุภาพสตรีก็มี เยอะแยะมากมายไปหมดนะครับนี่คือวิสาหกิจชุมชนนะครับของบ้านพรุควนเคร็งนะครับผม นะฮะ ดูทั่วๆเลยครับนี่ฮะ มีหลายอย่างหลายลายมากมายนะครับผมนี่แบบนี้ก็มี เดี๋ยวจะถ่ายดูช้าๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยว บางคนบอกว่าอุ้ยถูกใจถูกใจแต่เห็นลายไม่ชัดเลย กลัวแบบ สนใจแต่ ไม่รู้จะสั่งแบบไหนดีมีฮะมีเยอะแยะแบบ ธรรมชาติล้วนๆแล้วก็ไอ้แบบที่ว่าตกแต่งเข้าไปให้ดูสวยงามวัยรุ่นชอบนะครับ แม่บ้านแม่เรือน นี่ฮะมีเดี๋ยวอยู่ในตู้นะครับผม มีหลายลายหลายแบบให้คุณเลือกนะครับนี่ครับผม นี่ฮะ อันนี้เป็นแบบ ถ้าเป็นแถวบ้านเดนนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นเชี่ยนหมาก ก็คือ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่สำหรับที่ใส่หมาก พลู ไว้สำหรับ ผู้สูงวัยฮะนั่งตำหมาก อะไรกันได้ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าวัยรุ่นแล้วก็นี่ เป็นที่แบบใหญ่ๆนี่ก็แบบใส่เสื้อผ้านะเหมือนตะกร้าเสื้อผ้าได้เนี่ย
แบบนี้จะมีฝาปิดเนาะ
อ่าฮะเป็นตะกร้าที่แบบใส่เสื้อผ้าที่ยังไม่ใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจะยกไปซักไปนู่นไปนี่กันนี่เห็นไหมฮะ มีฝาปิดด้วยมีหูหิ้วด้วยเนี่ยฮะ มากมายหลากหลายนะครับผมเดี๋ยวเดย์โพสต์คลิปนี้ลงไปแล้วถ้าเกิดว่าสนใจก็มาเม้นไว้ด้านล่างนะครับ มาเม้นไว้ด้านล่างนะมาเม้นไว้ใต้คลิปนี้นะครับว่าสนใจอยากได้นะครับผม เดี๋ยวเดย์จะมาไลฟ์สดน่าจะประมาณต้องเช็คดูเวลาอีกทีถ้าวันนี้มาไม่ทันก็จะเป็นพรุ่งนี้นะครับ เพราะวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีหลายแบบมากสวยๆนะครับผมนี่สำหรับ สาวๆวัยรุ่นนะครับมีสายสะพายสายสะพายก็เป็นสายหนังนะครับผม สายหนังสายพลาสติกมีหมดนะครับนี่เป็นหิ้วแบบธรรมดานะครับ อันนี้หิ้วแบบธรรมดา อ่าฮะ หรูหราหมาเห่าใช่แล้วคุณผู้ชม
วัยรุ่นนิยม
<laughs> อือฮึ นี่ฮะ เดี๋ยวจะลงคลิปนี้แล้วก็ทุกคนมาโพสต์ไว้นะฮะด้านล่างนะครับผม นี่ครับ ใส่ของได้นะครับผมนี่มีฝาปิดเรียบร้อยนะครับทีนี้คือทาชะเล็กแล้วลงแลกเกอร์แล้วเรียบร้อยนะฮะมีหลายชั้นมีตัวลูกตัวในมีนี่เป็นชุดใหญ่นะครับอันนี้ชุดใหญ่ตัวลูกตัวใน อันนี้ก็เป็นของวัยรุ่นนะครับสะพายวัยรุ่นนะครับผมนี่ มีสายสะพายสวยงาม ครับผมนะฮะ โอเคนะครับทุกคน
มีหลายชุดเป็นจัดเป็นเซตนะ
นี่ อันนี้จัดเซตนะครับเป็นชุดคือ มีกี่ใบครับในชุดเดียวเนี่ย4ใบหรือว่า3ใบ
ขาย
เขาแยกขายเป็นชุดๆเป็นใบๆก็ได้ หรือว่าจะซื้อแบบเป็นจัดชุดนี่คือตัวโชว์ของเขานะครับผม
มีสีผัก
นี่นะฮะ เป็นแบบ นี่ เหมือนฉลอมเล็กๆก็มีนะครับผมแต่ว่าข้างในมันจะบุเนื้อผ้าอย่างดีนะครับผม
ยาย่า ยาย่า
อ่าฮะ
ถือ
อ่าฮะ
ยาย่าถือ
ยาย่าณเดชน์ก็มา <laughs> เดี๋ยวจะลงคลิปไว้แค่นี้นะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวทุกคนไปคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่าอยากได้แบบไหนอะไรเพราะเมื่อวานเนี่ย คนบอกโอ๊ย ไม่เห็นพี่เดย์เอามาโชว์เลยนี่มาโชว์ให้ดูกันเลยนะครับผมว่า คือเมื่อวานในเดย์ยังติดต่อพี่เขาไม่ได้ยังไม่ได้มา แล้วก็มันมืดแล้วด้วยก็เลย เนี่ยครับ นะฮะ โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเดย์จะมาไลฟ์สดนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นกัน อย่าลืมไปคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์ ขอบคุณทุกยอดไลค์ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์ ขอบคุณทุกยอด Subscribe อย่าลืม คอมเมนต์ อย่าลืม